ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลั
ดูแลคุณทุกวันด้วยคุณประโยชน์ที่แตกต่าง โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราเมจิไพเกนมีวิตามิน A C E และเชื้อจุลินทรีย์โปรไบโอติก
เอาใจใส่ตัวเองต้องเลือกที่ใช่
ดูแลตัวเองอย่างมีรสชาติจาก ซี พี เมจิ
กลับมาพบกับช่วงที่สองแล้วนะคะ ช่วงนี้ดิฉันจะขอเข้าครัว
นั่นน่ะสิกำลังแปลกใจ หายไปแป๊บเดียวทำไมกลับมาได้เครื่องแบบสีสันสดใสขนาดนี้คะ
อันนี้เป็นสีของดิฉันค่ะ Lisa Guru นะคะ
เหรอคะ
ดูสิคะน่ารักไหมเราก็
แล้วใจคอสวยอยู่คนเดียวใช่ไหม
เอาแน่นอน
โอเค ถ้าสวยอยู่คนเดียว ฉะนั้น
<laughs> ทำเอง
กรุณาทำเอง
<laughs> ว้ายไม่ได้คุณป้อม
จะสอนให้ทำซะเลย
<laughs> เอามา
จะได้รู้ว่าวิธีทำที่ง่าย
เฮ้ย
น้ำสลัดง่าย
อ่า ง่าย
และดีต่อสุขภาพ
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไร
อันนี้ชื่อน้ำสลัดอะไร
อ่า balsamic
บาลซามิก
คำว่า balsamic เนี่ยเป็นชื่อน้ำส้ม น้ำส้มที่หมักตัวนี้เนี่ย ถ้าพี่หมักมากขึ้นไปเรื่อยๆ จะข้นและหวาน
แอนไม่บูด แอนไม่เสีย
ไม่บูดทำโดยวิธีการของเขา
แอนน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกนี่มีหลายประเภทนะคะ
ทั่วๆไป ทั่วๆไปเพื่อสุขภาพ
แต่ว่าต้องไปดูนิดนึงว่าอันนี้เขียนว่า extra virgin คือน้ำมันมะกอกเข้มข้น กลิ่นมันจะหอม
อ๋อ หอม
แล้วก็พริกไทยดำ แล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือ
เชื่อไหมน้ำสลัดนี้มีเครื่องปรุงอยู่สี่อย่าง
อกโห
แค่นี้เองจริง
จริงนะ เพื่อสุขภาพนะ
ใช่
อร่อยนะ
โอเค
อันนี้ก่อนนะ
พริกไทยป่นหนึ่งช้อนชา
เวย
เกลือหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาเกลือ
ถูกต้อง น้ำมันมะกอก ครึ่งถ้วย
น้ำมันมะกอกครึ่งถ้วยตวงครูคะนักเรียนไม่สามารถมันหนัก
น้ำส้มอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
เห็นไหมนักเรียนเก่งจริง
คราวนี้นักเรียนคงไม่ต้องพึ่งครูนะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ
ครูไปไกลๆเลยมันจะกระเด็น
<laughs> ปิดให้แน่น
ตอนนี้แน่นแล้วคุณครูแน่นอน
อ่า เขย่าให้เข้ากัน
แน่นแล้วเขย่าโดย
เช็คเลย เสร็จแล้ว แค่นี้เองเอ่อนักเรียนตรวจดูนิดนึงลองตะแคงมีอะไรตกตะกอนไหม
เฮ้ย เออไม่มี
ไม่มีจบอ่า
แล้วเราก็เอาผักสลัดมา
คราวนี้มารวมผักสลัด ผักสลัดนี่ตามชอบเลย แนะนำอย่างหนึ่งสำหรับผักสลัด
คือ ค่ะ
ถ้าจะทานให้อร่อย
ค่ะ
เราจะไม่ตัดด้วยมีด ส่วนใหญ่เราจะเด็ด
อ๋อ ใช่เห็นหลายหลายคน
ด้วย นิ้ว ไม่งั้นมันจะช้ำ
ถูกต้อง
นะคะ พอประมาณที่เราจะทานนะคะ
หนึ่งหนึ่งรับทานดิฉันค่ะ
หนึ่งรับทานนะกะปริมาณลงไปเท่าที่ผัก อ่ะ
เข้ากันแล้วค่ะ
ค่ะ
บ้อมจ๋าเข้ากันแล้วค่ะ
เข้ากันแล้วนะ
คุณผู้ชมคะนี่คือที่อบออกมาแล้วค่ะเมื่อกี้นี้เราทำอะไรนะเราโรย
อ่าอันนี้แบบไม่โรยอ่ะ
ชีสไว้ส่วนหนึ่ง
ขอโทษนะคะ ดูแบบโรยกับไม่โรยจะเห็นว่า
อ่า
ข้างหน้าต่างกัน อันนี้จะมีผงชีสที่ไม่เกรียม กับอันนี้ไม่มี
ได้ทั้งสองอย่างนะ
ใช่ แล้วแต่จะชอบ
ตามถนัดค่ะไม่มีผงชีสก็ไม่ต้องใส่หรือบางคนไม่ชอบทานชีสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ่ะ
นะคะ
มาเอาลงจาน
ไอ้
เวลานี้รออยู่ไม่ใช่เหรอคะ
แน่นอน น่าทานรสก้อน เราจะได้ crab cake นะคะที่อุดมด้วยเนื้อปูแน่นๆก้อนโตๆแล้วก็ผักสลัดกับน้ำส้ม balsamic ที่ดิฉันทำค่ะ
ใช่ <laughs>
หรือเปล่าอะ
ได้คะแนนไปเลย
ได้คะแนนไปร้อย คุณผู้ชมคะ ง่ายง่ายทำง่ายมากแล้วก็รสชาติดีอร่อยนะคะแล้วก็ทำเลี้ยงได้ไม่อายใครนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะมาทานฝีมือคุณป้อมมาที่ไหนดี
ก็ที่ร้าน DEVA บายหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลนะคะ อยู่ที่โครงการ The Manor สุขุมวิท สามสิบเก้า ค่ะ คือนอกจากทานอาหารแล้ว
สอน
แล้วก็เหมือนที่พี่โดนเมื่อกี้เนี่ย
เอาค่ะ
น่านะคะ
นักเรียนโดยมากครูจะทำให้แต่นี่สอนจริงๆ
ค่ะ ไม่ค่ะที่นี่สอนแล้วให้ทำเองจับเองเลย
นอกจากที่จะมาเรียนกับคุณป้อมแล้วนะคะถ้าใครอยากจะทำอาหารสนุกๆเราเข้าไปในเว็บไซต์ของ Lisa Guru ดอท คอม นะคะมีทั้งสูตรอาหารแล้วก็รูปร่างหน้าตาอาหารที่น่าดู มากๆน่ากิน มากๆต้องขอขอบคุณคุณป้อมนะคะหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุลนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแต่เราจะต้องกลับมาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะยินดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผู้ชมคะนอกจากรายการ Lisa Guru ทางทีวีแล้วนะคะแล้วก็มี Lisa Weekly ที่เราก็ตามตามอ่านกันอยู่แล้วเนี่ยป้าอยากจะให้คุณผู้ชมดูหนังสือเล่มนี้อีกอันหนึ่งเป็น Lisa Foodie Goodie นะคะอันนี้เนี่ย มีเมนูอาหารนะคะของเจ็ดวันนะคะในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแต่ละวันเนี่ยมีสี่ชนิดสี่เมนูเป็นยี่สิบแปดเมนูนะคะมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะมีเคล็ดลับแล้วก็มีเทคนิคในการทำครัวหนังสือเล่มนี้จะเป็น Foodie Goodie ค่ะแล้วนอกจาก Foodie Goodie เล่มนี้แล้วนะคะเราจะมี magazine เป็นฉบับพิเศษหรือ Special Supplement เนี่ยตามออกมาอีกในอนาคตอันใกล้ๆนี้นะคะเราจะมีเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับ beauty เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมายที่ผู้หญิงอยากรู้ค่ะ